สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับผมเมฆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวกับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับท่านผู้ชมดูดูดูสภาพ เก่ามากนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านใดมีสภาพสวยๆนะครับเขาว่ากันนะ เจ็ดหลักนะครับแต่สภาพแบบนี้ แปดเอ่อหกหลักฮะ เรียกง่ายๆว่าสองแสนนั่นเอง สองสี่แปดหนึ่งนะท่านผู้ชม ดูดูดู ความโกงความเก่านะครับท่านผู้ชม นี่ พระครูพิบูลคณารักษ์นะครับผม นี่ท่านผู้ชมดูดูดู เจ้าคณะแขวนอำเภอ นะครับ ดูดูดู สวยงามนะ บางปะกงนะครับท่านผู้ชม อ๋อ คม บอกได้คำเดียวคมเหรียญไม่บวมนะท่านผู้ชม ดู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  จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม วัดสภา สภาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านผู้ชม หรือวัดบางวัวนะฮะ เหรียญเก่ามาก อืม คมมาก บอกได้คำเดียวว่าคม คมกริบ คมกริบ นะครับ วันนี้ก็กระผมก็ต้อง ขอตัวลากันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าผมมีอะไรดีๆจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกนะครับ กราบสวัสดีครับ